เจอข่าวนี้ปุ๊บ ถ้าไม่ใช่ยาจกเลยก็เป็นเศรษฐีเลย เพราะว่าข่าวที่ออกมาจะเป็นข่าวที่พาทองคำไม่พุ่งก็เทแบบรุนแรงมากนะคะ นั่นก็คือข่าว Non-Farm แต่ก่อนที่จะเกิด Non-Farm จะมีหนึ่งข่าวออกมาก่อน ทุกอาทิตย์เลยก็จะเป็นข่าว
ADP Non Farm อะค่ะ
ADP Non-Farm นี่มาวันไหนบ้างคะคุณปอย
ซึ่ง ADP Non Farm เนี่ยจะมาก่อนข่าว Non Farm ประมาณ 2 วัน อย่างถ้าเกิดปกติ Non Farm จะออกวันศุกร์ ADP ก็จะมาวันพุธประมาณนี้ค่ะ
แล้ว Non-Farm นี่เอาจริงๆมันคือตัวเลขยังไง
ใช่
อธิบายแบบสั้นๆง่ายๆ
อ่า โอเคมันคือ Non Farm Employment ก็คือเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรม ก็คือพวกอุตสาหกรรมอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เกษตรกรรมอันเนี้ยเขาก็จะดูเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจว่ามีการจ้างงานเป็นยังไงที่ไม่ใช่เกษตรกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอเมริกาคือประเทศอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
ดังนั้นยิ่งตัวเลข Non-Farm ยิ่งเยอะยิ่งดี
ใช
ยิ่ง่เยอะแสดงว่าเศรษฐกิจดี ดังนั้นเศรษฐกิจดีราคาทองก็
ลงค่ะ
ลง ดังนั้นข่าวนี้ถ้าตัวเลขดีทองเทตัวเลขแย่ทองขึ้น แล้วส่วนใหญ่เวลาข่าวนี้มาเนี่ยมักจะเป็นกล่องแดงประมาณ
สามกล่อง
3กล่อง แล้ว3กล่องก็คือวิ่งได้ 2,000 จุดขั้นต่ำ วิ่งน้อยสุดๆเลย เคยวิ่งก็ประมาณ 1,000 จุด แต่เฉลี่ยก็คือ 1,700 2,000
ใช่ ใช่ค่ะ
กล่องแดง3กล่องแล้วเททั้ง3กล่องมันก็จะเทแบบ สุดๆเลย
ใช่ แล้วยิ่งถ้าเป็นเทรนด์ขาลงอยู่แล้วด้วยก็ยิ่งกระหน่ำลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือพอเทเสร็จแล้วก็ยิ่งวิ่งไปตามเทรนด์อีก
อ๋อแสดงว่าข่าวนี้เนี่ยมันจะวิ่งทองเนี่ยจะวิ่งรับตัวเลขข่าวก่อนจากนั้นก็จะวิ่งไปตามเทรนด์
ใช่ เทรนด์
ใครที่ดู time frame ใหญ่ๆต้องดูนะ คืออันเนี้ยอิงต้องบอกก่อนว่าอย่างระบบของเราเนี่ยระบบ iSet นะคะ เป็นระบบที่เราอ่านเส้นทางเดินกราฟแบบรายใหญ่นะคะ เราทำกำไรหลักพันจุดต่อวันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อาทิตย์ละหมื่นจุดเนี่ยทำได้สบายๆเลย ซึ่งเราเนี่ยใช้ time frame ใหญ่ในการดูแล้วเราก็วิเคราะห์ข่าวด้วยนะคะ เพราะข่าวเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นตัวเร่งค่ะที่ทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้หลักพันจุดได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นการเก็บสถิติข่าวทุกครั้งเนี่ยเราก็จะต้องให้ความสำคัญในการดูข่าวพวกนี้นะคะ แล้ว ADP Non-Farm ในครั้งนี้เรามองว่ามีโอกาสเป็นยังไงได้บ้าง มีอยู่2แบบ ถ้าน้องพุ่งขึ้นไป
ก็ทำ new high
ทำ New High เลยนะคะ มีโอกาสทำ New High Day เนาะ แล้วก็อาจจะลงมาตอนวัน Non-Farm จริงๆ
ใช่
หรือถ้าวันนี้ถ้ามันมีการเทลงมาในวันนี้เนี่ย เดี๋ยววัน Non-Farm อาจจะพาน้องขึ้นไปตามเทรนด์นะคะ ตามเทรนด์ใหญ่อีกทีหนึ่ง ทีนี้แล้ว ADP Non-Farm มันต่างจาก Non-Farm ยังไงครูอิงมันทำไมมันถึงก็วิ่งเยอะทั้งคู่แล้วมันต่างกันยังไงคะ
ADP เหมือนเขาเป็นสถาบันสถาบันหนึ่งอะค่ะก็คือเหมือนจะเป็นสุ่มตัวอย่างมาก่อนแล้วก็แบบมาดูตัวเลขการจ้างงานแต่ในส่วนของ
Non-Farm จริงๆ
Non-Farm หลักๆเนี่ยก็คือจะมาจากกรมสถิติ แรงงานของสหรัฐเลย ก็คือจะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันต้องเท่ากันทุกครั้งไหมคะ
ไม่ค่ะไม่คือบางทีADP อ่ะเลขแย่แย่กว่าคาดการณ์นะพอถึงวัน nonfarm จริงๆเลขเขียวอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้ลิงก์กันเลยอ่ะ
ดังนั้นก็วิเคราะห์ไปแต่ละวันนะคะดูไปแต่ละวันว่ากราฟนะวันนั้นเนี่ยถ้าขึ้นมีโอกาสขึ้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ถ้าลงมีโอกาสลงเท่าไหร่แบบนี้แล้วกัน แล้วเราก็ดูตัวเลขที่มันออกมาว่ามันสามารถวิ่งไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูเทรนด์ใหญ่เป็นหลักว่าหลังจากข่าวออกมาแล้ว น้องน่าจะวิ่งยังไงต่อแบบนี้นะคะ ดังนั้นคิดไว้เลยค่ะว่าถ้าเจอ ADP non farm หรือ non farm เจอกันค่ะ1,000จุดขึ้นไปค่ะ โดยเฉลี่ยก็คือ 2,000 จุด ดังนั้นใครที่เป็นนักลงทุนนะคะ ก็บริหารความเสี่ยงของตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆในวันที่มีข่าว non farm มีข่าว ADP non farm ค่ะ